5 วิธีให้ผิวห่างไกลสิวฝ้า ใครที่หน้าร้อนนี้มีทั้งสิวทั้งฝ้านะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ข้อแรกคือล้างหน้าให้สะอาด การล้างหน้าคือประตูสู่ผิวสวยเลย ทีนี้ล้างหน้าให้สะอาดคือหลังจากที่เราเนี่ยกลับมาจากข้างนอก ก็คือพยายามต้องล้างหน้าให้สะอาดด้วย cleansing ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าถ้ามีการแต่งหน้านะคะ หรือว่าการทาครีมกันแดด รองพื้น แป้งผสมรองพื้น พวกนี้จะต้องทำ cleansing เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วตามด้วยการล้างหน้า การล้างหน้าก็คือใช้สบู่หรือโฟมที่อ่อนโยนปลอดภัยต่อผิวนะคะ การล้างหน้าที่ดีต้องไม่มากเกินไป คือแค่วันละ2ครั้งเช้าเย็นก็พอค่ะ 2 ถ้ามีสิวอย่าไปบีบแคะแกะเกา การสัมผัสใบหน้าบ่อยๆ การไปบีบแคะจะทำให้เกิดสิวอักเสบหรือว่าลามได้ 3 นะคะ การรับประทานอาหารสำคัญมากๆ แนะนำอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายต่อผิวของเรา ให้ผิวสวยกระจ่างใสก็จะเป็นวิตามินกลุ่ม A C E หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในอาหาร เช่นกลุ่มเบอร์รี่ฝรั่งก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นผักก็ได้ ผักใบเขียวก็คือจะเป็นบรอกโคลีผักโขม พวกนี้มีประโยชน์มากๆค่ะ 4 ค่ะ อย่าเครียด เพราะว่าความเครียดจะทำให้เรานอนไม่หลับด้วย ส่งผลให้เกิดหน้าหมองคล้ำ เกิดสิว เรื่องของฝ้าก็จะไม่ดีด้วย ทำให้ฝ้าขึ้นได้นะคะ และสุดท้ายพยายามเลี่ยงแสงแดดจัดๆ และทาครีมกันแดดทุกวัน ไม่ว่าวันอยู่ในร่ม หรือว่าวันที่อยู่กลางแจ้ง แสง UV อยู่รอบตัวเรา หลอดไฟนี่ก็ใช่นะคะ หรือว่าแสงจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถือคอมพิวเตอร์ก็ใช่ด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่อยากปรึกษาฝ้าก็ทักเข้ามาได้นะคะสำหรับชุดดูแลฝ้า KETHY แนะนำเลย 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิว ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น และยังลดอาการแพ้สารออกแดดไม่แสบแดงด้วย กับกันแดดตัวนี้เลยนะคะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ ไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอก ไม่เยิ้ม เข้าได้ทุกสีผิวและทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ สุดท้ายค่ะ ล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพรว่านนางคำ กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษทักเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีผิวที่สวยใสในวันแรงงานกันค่ะ ขอบคุณค่ะ